สวัสดีค่ะ มาพบกับจินและ Jinny Marketing นะคะ วันนี้จินเอาสาระดีๆมาฝากทุกคนค่ะ จะมาสอนวิธีการทำ Linktree นะคะ หรือว่าลิงก์ที่สามารถคลิกครั้งเดียวแล้วใส่ URL ของหลายๆ แพลตฟอร์มนะคะ ที่สามารถจะเอาไปแปะไว้ทั้ง TikTok นะคะ หรือว่าใน LINE นะคะ หรือว่าในปุ่มของเพจเราก็ดีนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะคลิกแล้วก็ไปยังปลายทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิกไป add LINE นะคะ คลิกไปร้านค้า Marketplace ต่างๆนะคะ หรือว่าคลิกกลับมาที่เพจของเราก็ได้ค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆ คนกำลังสงสัยว่าจะทำยังไงนะคะ คลิปนี้จึงสอนวิธีแบบละเอียดไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการสร้าง Linktree นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้ทุกคนนะคะควรจะทำผ่านหน้าต่างเดสก์ท็อปนะคะ จะได้เห็นหรือว่าการตั้งค่าหรือว่าการตกแต่งเนี่ยทำได้ง่ายค่ะ งั้นเราไปเข้า Google กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่หน้าค้นหานะคะ หรือว่าหน้าเบราว์เซอร์อะไรก็ได้นะคะ แล้วค้นคำว่า Linktree ค่ะ แล้วก็กด Enter ไปเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะตัว Linktree เนี่ยนะคะก็จะเป็นเว็บเนี่ยให้ใช้งานทั้งแบบฟรีแล้วก็จ่ายตังค์นะคะ แล้วจากนั้นก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ ซึ่งในเริ่มต้นนะคะเราเนี่ยจะต้องทำการสมัครก่อนนะคะ เราก็เลื่อนไปกดคำว่า sign up free ได้เลยค่ะ ซึ่งตัว Linktree นี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากเลยค่ะ เราสามารถที่จะใช้อีเมลของเรานะคะ เป็นอีเมลอะไรก็ได้นะคะ ในการสมัครนะ เราใส่ชื่อ user เราไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราเนี่ยใส่ password ที่เราตั้งไว้แล้วนะคะ ก็กด create ตัวนี้นะคะ ก็คือยอมรับเงื่อนไขของเว็บไซต์นั่นเองค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็กด sign up with email ไปเลยค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาตั้งชื่อของเราได้เลยค่ะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเลือก category ในการที่จะสร้างเนี่ยเป็นแบบอะไรนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะได้เลือก ตัวแบบเนี่ยมาให้เราได้นะคะ อันนี้เราก็เลือกไปเลยนะคะ กด continue ไปเลยค่ะ จริงๆเราจะสามารถกดผ่านไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเลือก สักหนึ่งอันก็ได้นะคะ แนะนำทุกคนใช้ตัวฟรีลองดูก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็กด sign up for free ค่ะ ตรงนี้ก็จะเสร็จขั้นตอนของการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมี Linktree ที่ใช้กันแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่หน้าตั้งค่าเลยค่ะ ซึ่งหน้าที่ตั้งค่านะคะ เราเนี่ยก็สามารถที่จะนะคะเข้ามานะคะ ตั้งค่าได้ตามใจชอบเลย ซึ่งก่อนที่จะไปตั้งค่าเนี่ยเราควรจะไปยืนยันอีเมลกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจินขอเวลากดยืนยันอีเมลสักครู่หนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ จินได้ทำการยืนยันอีเมลเรียบร้อยนะคะ จินก็จะกด refresh 1 ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะ หน้าตาก็จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ ลิงก์ที่เราจะเอานำไปใช้เนี่ยก็สามารถกดแชร์จากตรงนี้เราก็จะได้รับลิงก์นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราเนี่ยจะไปกดลิงก์ไปแชร์คนอื่นเนี่ยเราควรจะใส่ลิงก์นะคะของหน้าต่างๆเนี่ยที่เราต้องการให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ จินก็จะเพิ่มลิงก์ค่ะ แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ เราต้องคิดก่อนนะว่าเราเนี่ยจะเอาลิงก์นี้ไปแปะไว้ตรงไหน ถ้าจินจะเอาลิงก์นี้ไปแปะไว้ TikTok นะคะ จินก็ไม่ต้องใส่ลิงก์ TikTok เข้าไปนะคะ จินก็จะใส่เป็นเพจ Facebook ค่ะ อันนี้เราสามารถตั้งชื่อเพจนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็จะไป Copy นะคะลิงก์เพจของเราเนี่ยมาใส่ เพราะว่าเวลาที่เขากดแล้วเนี่ยเขาจะได้เห็นหน้าเพจของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะลิงก์ที่1นะคะ เมื่อมีคนกดไปที่ปุ่มนี้นะคะ ก็จะลิงก์ไปที่หน้าเพจลืมป่วยทันทีค่ะ เรามาใส่ลิงก์ที่2ไปเลยนะคะ และตอนนี้นะคะจินก็ได้ใส่ไปเรียบร้อยทั้งหมด3ลิงก์นะคะ ทีนี้จะทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งในแต่ละลิงก์เนี่ยจะเห็นว่าเราเนี่ยเห็นชื่อของ ลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ เราอยากตกแต่งให้สวยงามโดยการใส่ตัวโลโก้นะคะ หรือว่าใส่ภาพไอคอนอื่นๆ ก็สามารถทำได้ค่ะใครนะคะอยากมีความ cool กว่านี้ค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกไอคอนได้นะคะ แบบนี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนในการใส่ลิงก์ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ Linktree ที่สวยงามพอสมควรแล้ว ทีนี้นะคะ ยังไม่พอเราจะไปอัปเกรดความ cool ของลิงก์ตัวนี้กันนะคะ ให้หน้าตาออกมาสวยงามนะคะ หลังจากที่เรา add ลิงก์ไปให้กดคำว่า appearance ตัวนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถใส่โลโก้ของเรานะคะจินก็จะเพิ่มโลโก้เลย อัปโหลดรูปมาเลยค่ะ กด save ค่ะ ตอนนี้นะคะโลโก้ก็ปรากฏเรียบร้อยแล้วนะคะ จินเนี่ยสามารถใส่รายละเอียดของลิงก์หรือจะอธิบายนะคะ ให้คนรู้จักมากขึ้นก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อกดใส่ bio เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีคำอธิบายของเราเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นนะคะเราสามารถที่จะกดเปลี่ยนสีธีมนะคะ ให้ดูสวยงามหรือเข้ากับโลโก้ของแบรนด์เราได้ค่ะ เบื้องต้นจินจะขอใช้ตัวนี้แล้วกันนะคะ จะได้ดูสวยงามแล้วก็สบายตา ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เราก็กดแชร์ลิงก์ตัวนี้ค่ะ แล้วก็กด Copy Link นะคะ จากนั้นนะคะเราอาจจะเอาลิงก์ของเราเนี่ยนะคะ ไปวางไว้ใน TikTok หรือว่าในช่อง Line OA นะคะ เพื่อให้คนกดแล้วพาลูกค้าของเราเนี่ยไปยังแพลตฟอร์มอื่น ๆ ได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการทำ Linktree ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ใครที่อยากจะ advance กว่านี้ ก็สามารถที่จะแต่งสีนะคะ แต่งสีฟอนต์สีปุ่มหรือสีธีมนะคะ ให้เข้ากับแบรนด์ของตัวเองก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จินด้วยนะคะ และถ้าอยากฟังคลิปดีๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามทั้งช่อง YouTube และเพจ Facebook Jinny Marketing นะคะ วันนี้จินลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ